ไทยพ่ายจีน 0-2 ส่งท้ายศึกชิงแชมป์เอเชีย U17 วันที่ 10 เมษายน 2568 เวลา 0:15 น.ตามเวลาประเทศไทย ณ โอคาส สเตเดียม ประเทศซาอุดีอาระเบียการแข่งขัน football 2025 AFC U17 เอเชียนคัพรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 3 ทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีลงสนามพบกับทีมชาติจีน รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ซึ่ง 2 เกมแรกไทยแพ้อุซเบกิสถาน 1-4 และแพ้ซาอุดีอาระเบีย 1-3 ส่วนจีนแพ้ซาอุ 1-2 และแพ้อุซเบกิสถาน 1-2 เกมนี้จะเด็ดมิลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอน ส่ง 4 แนวรุกนำ โดยซินวาเม็กเซส ศิวกรพลสัน ปรเมศละอองดี และณัฐกิจ โพสี เริ่มเกมนาทีที่ 5 ไทย มีโอกาสได้ลุ้นประตูก่อนซินวาเม็กเซสจ่ายบอลมาให้ณัฐกิจโพสีได้ปั่นด้วยขวาในกรอบเขตโทษบอลโค้งหลุดเสาไกลออกไปนิดเดียว นาที 17 ไทยได้จังหวะลุ้นประตูต่อเนื่องศิวกรพลสันยิงไกลด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษบอลหลุดกรอบออกไปนิดเดียว ต่อมานาที 28 จีนมีโอกาสลุ้นประตูบ้างเจียงซีฉินพาบอลขึ้นมาก่อนซัดด้วยซ้ายในกรอบเขตโทษบอลพุ่งไปติดเซฟสุภกรพูลผลปัดออกหลังไปหลังจากนั้นยังไม่มีทีมใดทำประตูได้จบครึ่งแรกทีมชาติไทย U17 ยังเสมอกับจีน U17 0-0 ครึ่งหลังไทยปรับแก้แท็กติกด้วยการเปลี่ยนตัวคนแรกส่งจอมพลหอมบุญมาลงมาแทนภูรินัทภูลกำลัง นาทีที่ 55 ไทยมาเสียจุดโทษจากจังหวะที่ปรเมศละอองดีทำฟาวบุญยามิงอับดูสลาม และก็เป็นเจ้าตัวที่ลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาดให้จีนขึ้นนำ 1-0 จากนั้นนาที 58 จีนได้ประตูหนีห่างเป็น 2-0 จากจังหวะยิงจ่อๆด้วยซ้ายในกรอบเขตโทษของเจียง ซีฉิน ถัดมานาที 66 ไทยเปลี่ยนผู้เล่นพร้อมกัน 3 คนส่งชัยวัฒน์เงินมา ทัศตาพร พึ่งกุศล และภูริพันธ์ โพทองลงสนามแทนดนุพลบุปผา ซินวาเม็กเซส และสุภวิทย์ ผสม ต่อมานาทีที่ 75 ไทยมีโอกาสลุ้นประตูตีตื้น จากจังหวะฟรีคิกชัยวัฒน์เงินมาตัวสำรองได้ปั่นด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษบอลฉลับผู้เล่นจีนข้ามคานนิดเดียว นาที 81 ไทยเปลี่ยนผู้เล่นคนสุดท้ายส่งภูทะเนศสมจิตลงมาเล่นแทนศิวกร พลสัน ท้ายเกมนาที 90 ไทยได้จังหวะลุ้นทำประตูตีไข่แตกณัฐกิจโพสีพาบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้ายก่อนได้ปั่นด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษไปติดเซฟผู้รักษาประตูจีนปัดเอาไว้ได้ จบเกมทีมชาติไทย U17 พ่ายทีมชาติจีน U17 0-2 ส่งท้ายศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 โดยหลังจากนี้ football ชายทีมชาติไทย U17 จะเดินทางกลับทันที ซึ่งจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ในวันที่ 11 เมษายน 2568 เวลา 13:25 น.